สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวยูไลทุกคนนะคะ ก็คือเรามีเรื่องจะเอ่อให้ทุกคนช่วยๆเราแชร์ให้เราหน่อยนะคะ คือวันนี้เราไปโลตัสบ่อวินมานะคะ แล้วก็เราก็ได้ทำกระเป๋าตังหายที่ระยะทางเออโลตัสบ่อวินมาพันเสด็จนะคะ พันเสด็จนอกนะคะ เราพอดีเรา ปั่นจักรยานไปแล้วก็ ปั่นจักรยานกลับมานะคะ แล้วก็เรากระเป๋าตังไว้ในกระเป๋าเสื้อ แล้วกระเป๋าตังก็หล่นหายนะคะ อยากจะขอความ เห็นใจแล้วก็อยากจะขอให้เพื่อนๆ ช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะว่าใครท่านใดที่เก็บกระเป๋าตังสีชมพูนะคะ ได้นะคะ ก็ขอให้ เอ่อส่งคืนให้เราหน่อยนะคะ เพราะว่า เราเดือดร้อนแล้วก็จำเป็นจริงๆนะคะ มันเป็นเงินที่เราไว้ส่งงวดรถ สิ้นเดือนนี้นะคะ แล้วก็เป็นเงินที่ เรากับลูก ซึ่งมีกันอยู่สามคนจำเป็นต้อง ใช้เป็นค่ากับข้าวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ เรารู้ว่ามันเป็นความสภาพของเรา แต่ เงินในกระเป๋ามันก็มีมีความสำคัญกับ คนสามชีวิตมาก ซึ่งถ้าเราไม่มีเงิน ตัวนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เราจะเอาเงินที่ไหนซื้อกับข้าวให้ลูกเรา ไว้ใช้สำหรับตัวเราก็คงจะ ไม่ลำบากเท่าไหร่ แต่สำหรับลูกเรา ที่เขายังไม่มีงานทำแล้วเราคือ คือหัวอกของคนเป็นแม่ ถ้าคนที่เป็นแม่ แม่คนก็จะรู้อะ ถึงเราจะอด เราก็ คิดว่าเราทนได้อะ แต่สำหรับลูกของเรา เราก็เลยอยากจะ ขอความกรุณาคนที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้ช่วยส่งคืนให้เราด้วยเราชื่อตาต้า ถือว่าเราขอร้อง และอยากขอร้องเพื่อนๆช่วยแชร์ให้เราหน่อย ให้บอกคนที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้ส่งคืนให้เราด้วย เพราะเงินจำนวนนี้สำหรับสามชีวิตน่ะ ที่จากบ้านนอกมามาใช้ชีวิตที่ที่ไกลบ้านอย่างเงี้ย มันมีความสำคัญมาก เราไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปพึ่งใคร ก็เลยอยากจะขอร้อง ช่วยเราหน่อยนะคะ ช่วยแชร์ให้เราหน่อยช่วยบอกคนที่เก็บกระเป๋าตังค์ของเราได้ให้หน่อย ให้เขาเอามาคืนให้เราหน่อย อย่างน้อย ก็ให้สงสารเราสงสารลูกเรา เราก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ขอร้องนะคะ เรื่องที่เราพูดทุกอย่างนี้เป็นความจริง เราทำกระเป๋าตังค์หายจริงๆ เงินในกระเป๋าตังค์ มีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เป็นเงินที่เราไว้ส่งค่างวดรถสิ้นเดือนนี้แล้วก็เป็นเงินที่ค่าใช้จ่ายในสิ้นเดือนนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน ถ้าเราไม่มีเงิน สิบห้าวันนี้เราก็คงจะลำบาก ขอขอบคุณเพื่อนๆเลยค่ะ ที่คิดช่วยเราแล้วก็ช่วยแชร์ให้เราขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ